บนเส้นทางที่ข้าเลือกเดิน ต้องเผชิญกับความท้าทาย แม้จะมีเส้นทางมากมายที่ข้าสามารถมุ่งไป จนในวันที่ข้าสัญญา มอบชีวาติดตามพระองค์ พร้อมจะทำตามพระประสงค์ แม้จะไม่เข้าใจ ถึงต้องเจอความทุกข์ ผิดหวังหรืออันตราย ข้าจะก้าวต่อไป ด้วยความไว้ใจ พระองค์ผู้เดียว ขอให้เป็นไป ตามน้ำพระทัยพระเจ้า เพราะทรงรักเรา จึงวอนขอทรงนำทาง ถึงแม้จะเหนื่อยเพียงใด ถึงแม้ลำบากเพียงไหน ข้าขอมอบดวงใจให้แด่พระองค์
ภราดรที่รัก ท่านสมัครใจจะดูแลประชากรศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พร้อมกับบรรดาพระสงฆ์และสังฆานุกรผู้ร่วมงานของท่าน ในฐานะบิดาผู้ใจดี และนำเขาเหล่านี้ไปในหนทางแห่งความรอดพ้นหรือ
ข้าพเจ้าสมัครใจเช่นนั้น
ข้าจะเป็นเครื่องมือพระองค์ เป็นชุมพระบาลที่ดี ข้าจะนำประชาที่มี สู่ที่ดินแดนสวรรค์ ขอให้เป็นไป ตามน้ำพระทัยพระเจ้า ผู้ทรงรักเรา วางใจขอทรงนำทาง ถึงแม้จะเหนื่อยเพียงใด ถึงแม้จะหนักแค่ไหน ข้าขอมอบดวงใจให้แด่พระองค์
ก็ขอคำภาวนาสำหรับบรรดาพระสังฆราช รุ่นพี่รุ่นพ่อนะครับของพระคาร์ดินัลตลอดจน บรรดาพี่น้องนักบวชตลอดจนพี่น้องสัตบุรุษทุกๆท่านนะครับ ภาวนาให้กับสังฆมณฑลนครสวรรค์ภาวนาให้พ่อภาวนาให้งานของพวกเราที่จะต้อง ทำให้แผ่นดินนี้เป็นสวรรค์จริงๆนะครับ ขอให้สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นนะครับน้ำพระทัยของพระองค์จงเป็นไป ขอบคุณทุกๆท่านครับ
ถึงแม้จะเหนื่อยเพียงใด ถึงแม้จะหนักแค่ไหนแต่ขอให้เป็นไปตาม พระทัยพระองค์ ขอให้เป็นไป ตามน้ำพระทัยพระเจ้า ผู้ทรงรักเรา วางใจขอทรงนำทาง ถึงแม้จะเหนื่อยเพียงใด ถึงแม้จะหนักแค่ไหนข้าขอมอบดวงใจให้แด่พระองค์